จับมันหน้ามันหลัง สองดอก
อยู่บางคัก หาแถวนี้มันกันน่ะโอ้ยนี่เดี๋ยวดอกนึงจ้า
อืม นั่น ครับสวัสดีครับพบพ้อกันอีกมือนะครับกับช่องร่วมวิถีชนบทคนอีสานนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ ก็เป็นเห็ดเผิ่งทามคือเก่าครับเห็ดเผิ่งหวานนะครับ อาศัยว่ามันล้างง่ายนะครับตอนนี้ บ่ทันได้ไปหาเก็บเห็ดปวกเห็ดเขาไข่น้ำหมูดอกครับไปมื้อวานล่องเมืองก็ได้แกงหนึงอยู่ดอกครับมันแรงแห้งเนาะครับ ทางนี้มันแรงนะครับเบิ่งนำกันครับสิหมานบ่หมานเนาะครับมื้อนี้ ฝนก็ตกลิ้นแซงแซะแซงแซะอยู่นี่แหละครับ เปียกแท้ท่าทางมื้อนี้หมุนป้าเปียกแท้นะครับ ไสหมานบ่ แม่นบ่
แม่นอยู่ แม่นอยู่ค่ะลูก
นั่นใส่หมุนเบี้ยวไหม
นี่ หุ่นอยู่เหงาไว้ นี่แหม
มันทั้งข่อยบ่เห็น
อ้วนอันจีหนึ่งอีกนะลูกอุ้ยสองจีเลยเรียงกันโอ้จีเดียว
นั่น พูน พูน กี่เดียวกี่เดียวคือสองกี่นี่
จีเดียวคุณจีเดียว
<laughs> จะกี่เดียวคือสองกี่ผู้บาดดิ โอ้นั่นโอ้เราได้แล้วตัวนี้แล้วเราออกมาแล้วตัวนี้ไหม
พี่แม่จีหนึ่ง
ใช่โอ้ได้ได้สองกีแล้ว
นี่ สองจี
กำลังเกิดกำลังเกิดรอบไหม
ทอโปรตีนอี
ครับ ลงรถมากกับพ่อเลยนะครับว่าสองดอก ย่างบ่ท่านพ่ออยู่ ไปยินแล้วพ่อ
ตัวนี้
อืมเสียแดงสองคนเลยบ่บันมานี่
นี่นี่นี่นั่นอยู่นี่
ใส่ใส่
นี่
มามึงแม่
พูด
นั่น
พูด
โอ้กำลังงาม
นี่ดอก งามค่ะ
พอแล้วครับดอกแรกแหกมัน พอแล้วดอกแรกแหกมัน พอแล้ว กีมีแต่กีล่ะ ฝนตกห่ำ ดอกดอกที่สองครับดอกที่สอง ฝนตกห่ำ กำลังงามๆเราจุดไม่เห็ดเกิดจุดไม่ ดอกที่สาม นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับอีกดอกหนึ่ง งามๆเลย
มันดี
ครับมันก็ได้สักนี้
มันดี
ดอกงามอยู่
พ่อเพ่นี่มันเป็นฟ้องขวมไปโน่นนี่ก็เป็นกัน
นั่นละมองซับหน่อใหม่
เป็นอันก็ไผ่แม่ไปสาบานน้องใหม่โอ้ยจักน้อยนะจ๊ะ
เออ โอ้ผีผู้หมานกูมู แต่ดอกงามๆ
ไปสาบานน้องใหม่นี่
เดี๋ยวลงมาตามมันบ่ค่อยมีเห็ด
หมุนมาอยู่นั่นหมานบ่น่ะ
ต้องหาลงไปสูง
อืม กำลังดอกกำลังงามๆ
ท่านกอง ไปเอาออกไปขึ้นไปทางข้างไป
ขึ้นไปกับถอยไปจ้ะ
นี่เราอุ้มนี่เราค่อยพอมีแต่ดอกง่ายๆนี่
ใส่
นี่คันคันมันเกิด
ยินวังเห็ดพ่อใหญ่ลุงเนี่ยล่ะบูพี่ไอ้ได้บูดอกงามค่ะของพี่ไอ้ดอกงามกู
เอา หา ของพ่อใหญ่ลุงดอกงาม
<laughs> ได้หน่อยอยู่แต่ว่าดอกงาม
หมู่ เออ ของพ่อใหญ่ลุงอย่าอีกพวกนี้
งามเบิดทุกอันน่ะ
ดอกงาม
ดอกกำลังเห็ดชุดใหม่กำลังเกิด
อืมตอนนี้มา
นี่อีกดอกนึงครับนี่ มันมันมันดอกตูมๆ นี่ครับ นี่ มีแต่ดอกสำนี
จังน้ำนี่ใส่เลยแต่ยังว่าเขาขามเขาขามอยู่
ฝนสิตกอีกอยู่ตอน
วันเมฆหลายลืมลืมอยู่
ครับปั่นขามน้ำบานี้
บ่ สิไปหาตั้งหมองคุณบ่มันก็เป็นอุ้มคือกันเสียวคือกัน
คันเกิดเกิดหมดละเพียงแต่ว่ามึงได้สิเกิดหลังเกิดก่อน
เสียวเป็นอุ้ม
แต่ล่ะเพราะถ้าลงมาก็จะมาพ่อรวด
เอามือออก
นี่ นี่
นี่ใน
นี่หนองนอกนึง
ว่าแล้ว
นี่
ดอกกำลังงามๆคือกัน
ดอกงาม
ว่าแล้วว่าแล้ว
อืม
ไถ
เออเออเออ มองนี่นะเพราะว่าเคยเคยได้ฉันเลย
จีกำลังงามๆเลยตัวนี้
ทับอยู่นี่ก็มีวังหันวะ
เคยได้ที่ฉัน
กำลังงามๆกำลังแนมพ่ออย่างยาก
เออ
อุ้มเดียว
ดอกน้อย
ให้หมุนเข้าไป
เข้าไป
<laughs> หมุนเข้าไปอีก
บ่อยๆมาเบิ่งเห็ดได้เย็น
หมองมันเกิดมันเกิดน้ำกันนั่นละ
หาไม่อีก
มัน ใบใหม่มันก็ดำผุด
เออข่อยบ่เห็นดอก เพราะว่าป้องนี่ล่ะข่อยบอกมันเข้ามาข่อยว่ามันเคยได้
บางหันได้อยู่หันสามดอก
ข่อยเคยได้ข่อยเลยว่ามัน
คันคันบ่พอดอกแรก
เข้าไปเลย
บ่ค่อยแนม
ใช่
นี่
โอ้ยข่อยกำลังว่า
<laughs> นั่งเฝ้าเห็ด
นอก เหลี่ยมภาพภาพอยู่
โอ้
ทันทีให้อยู่มันดีมันได้เต็มตา
ดอกนอกนึง
เออได้ว่าหันตั้งสี่ห้าดอก
ฝนตกค่ำ
ใช้มาไงลุง นี่อยู่เปะกับตามึงเอา
นี่
อู้ดอกบักงามหนึ่ง
<laughs> มันอยู่ลอกกระตานี่มัน
ตาข่อยน่ะ
เออ ตื่มกันแล้ว เหลือสูงแวบๆนี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง แนมดอกกำลังแนมพอหยาบๆนี่ครับ เห็ดจุดไหมมันเกิดเนาะครับ คนก็ลุยป่าลุยดงเต็มอยู่ จะไปสิพ่อจะไปสิมานละไป เอาเติมกันไปเรื่อยๆ โอ้เหมือนพ่อของใหญ่หรือเปล่าครับเนี่ย ดอกบักใหญ่เลยบ้านนี่เฮ้ย เออ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งอยู่ในอุ้มนี่ เอาดอกนี้ก่อนนะ กำลังงามๆอีก นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ดอกใหญ่เลยครับ ดอกกำลังงามๆเพื่อเก่าแล้วนี่ งามเลย เนื้อแน่นๆ โอ้เสียงเครื่องตัดไม้ ไปตื่มกันอีกแล้วครับ เริ่มหลายขึ้นแล้วได้บาดนี่ นี่ดอกหนึ่ง อยู่นี่ละ เออ
เดี๋ยวอุ้มนี่หาดอกไป
นี่ดอกหนึ่ง
ไหนเหาะ
นี่ กำลัง ตุ่มๆมันเลยแนมยาก ตุ่มๆดำ
ใส่
ๆนี่
โอ้ยจังไรยังสิไปตาดีแต่
กันว่าซองอีหลีนมาสิเห็นเนาะ
ใหญ่มันดอกน้อย
ซองอีหลีนแนมยากกันยังมันดำ
อืม แม่ หันมามามืออื่นมือ
มันกำลังเกิดไหม กำลังดอกงามๆงามเลยครับ
เราว่าถ้าพ่อมันมีมันบ่มีคนมัน
ปึ๊ด อย่างงามเลยผุนดอกหนึ่ง
ยินหาแล้วข่อยว่าได้หาได้ข่อยเฝ้า
นี่ดอกหนึ่ง โอ้
หาได้หากูเฝ้า
นี่ดอกงามเลย
เออตายเอา
พี่มีแต่จังสิ
ได้หลัง อุ้ยอย่ายินดอกซ้ำเจ้าได้ได้ได้
ผุนดอกหนึ่งอยู่ในในผุน นี่ใน
หาป้าถึงสูงมัน
นี่ครับ สามดอกมั้งหันนี่ ดอกงามๆเลยนี่ ได้สามดอกมั้งหันนี่ เออ
ยายหาทางนี่ละไปยาย
หมดยาครับ
ปีมันบ่เห็นง่ายๆดอกมันสองน้อย
ดอกหนึ่ง
ผู้ฟ้าวกวนไทยนี่เพิ่นให้ลูกเรียนมาไว้
อยู่ในครับ อยู่ในครับในเนี่ย หมดยาครับ
ปีมันบ่เห็นง่ายๆดอกมันสองน้อย บ่ได้เขาให้ ที่ห้อยางไปเป็นเป็นต้นไม้
ขำมาขำหลังอยู่ ดอกน้อยคักน้อยเนี่ย มันอยู่ใต้ใบไม้ มือน มือนโพหลายแท้ อ่าใต้นะ
โอ้
สองดอกสองดอกสองดอกเข้าไป
เออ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 โอ้ย
สองดอกสองดอก
หนาม
เออ
เออ
เห็นบ่ยัน
นั่นที่อินพอเหรอ ใส่
หนึ่ง
โอ้
เห็นนี่ดอกหนึ่ง สองดอก เดี๋ยวมึงเนี่ย อีกสองดอกนี่อุ้มมันต้องมีอีกละ อยู่บังๆเลย
โอ้ ยอยู่บางคัก หาแถวนี้มันกันนะโอ้ยนี่เดี๋ยวดอกนึงยาย
อืม นั่นใส่
ดอกนี้น้อยๆเนอะนี่ นี่
บ่หน่อยดอกกำลังงามๆหน่อย
นี่โอ้ยดำคัก ฮะ
<laughs>
หาหา
หมูตาเสือเด้ ครับมันนี่มันดูมันอยู่เหมือนอุ้มไหม มันเพิ่นกับมันอุ้มเหมือนอุ้มละบาดนี่ คักพ่อเนี่ยแท้ งาน
นี่ล่ะสามสี่
งามๆอีกแล้วตุ้มๆอีกแล้วพุ่นน่ะ
กันนี่สองอัน
น่ะ ดอกตุ้มๆเลย
สองอัน สามอัน
มันต้องแนมดีๆดอกกำลังตุ้มๆมันพอแนมอย่างยากนี่
อย่าอินได้ โอ้ยอย่าอินแม่
เฮ้ย
นั่นโอ้ยดอกหน่อยค่ะ
เก็บเอาแม่โอ้มันบ่น้อยเด้นี่เก็บเอาแม่
นี่ไงใส่เบิ้งใหญ่อิน นี่
มันส่องส่องคนละทางมันจังเห็น
นี่ บ่เห็นนั่นดอก เดี๋ยวมันออกตามกูตาบ่ดีก็มู
ใส่ พุ่นน่ะ
ว่าแม่นสิมีอีกอยู่บ่หมดอยู่พุ่น
มีมี ดอกงามเลยพุ่นน่ะ
หาดอกไม้เลย
มานำเขาแล้ว
ที่เหลือว่าได้น้ำมู
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเนี่ยอันนี้สองดอกนี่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 
โอ้นี่นะ โอ้เห็นดอกเดียวยืนน้ำกัน
<laughs> อยู่นำกัน
อายกับน้องมันนี่
จะได้เห็นแต่ดอกใหญ่ดอกน้อยบ่เห็นน้ำเขา
<laughs>
เอ้ย
แต่ว่าอยู่ตามตาที่แหลกมาเหรอเด้
ใส่เจ้า
คุณท้องดอกนึง
โอ้ไปเขาไปเอา
เออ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  ท้องดอกนึง นี่ เออโอ้
ได้ล่ะอยู่ในโพดเขาไปเอาน้ำบ่ได้เออ มัน มันเมียพอไปเอาเลย
พอน้ำโมแล้วบาน โอ้ย พอน้ำโมแล้วบาน
นี่นี่ดอกหนึ่งนั่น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 
ใช่โอ้นี่น่ะ โอ้ย
<laughs> มึงดีๆมึงดีๆโอ้ฝ่อน้ำมูแล้ว
โอ้
อืม
สามดอกเลย
พี่วันนี้ดอกหนึ่งทั้งพี่
ใช่
นี่ดอกหนึ่ง
เขามาซองนี่
เดี๋ยวอ่อมอุ้มก่อน
โอ้ที่ที่ที่ดอกไม่ใช่โอ้ยของขาแข็ง
สิละ
คุณเดี๋ยวเด้อลองเห็ดก่อน ดอกทีนึง ต้นทีนึงโอ้ยแก่กันเลย
อืมคือสิพอเอาพอเอาแท้ พุ่น มันก็ไปหาเห็ดออกกับบ่ได้บันมันอุ้มคัก
โอ้ย เออไหน
หาทางออกบ่ได้แล้วมันอุ้มอุ้มเลิกมันเอาเห็ด
กระตาเขาอยู่ไสล่ะ
อืมมันอุ้มวังหัน
ได้หาดอกเลย ที่หาดอกเลยเขาอุ้มเหยียบออกมาได้
ดอกกำลังตุ่มๆ
นั่งกั
นี่สองดอกมันไปเอาน้ำกัน
เป็นเกล็ดดอก อยู่อุ้มเดียวกัน
แต่ดอกตุ่มๆงามๆเห็ดเผิ่งหวาน
ไป
ขาวว่าสิกลับออกมีเฮียนแล้วก็พ่ออีกอยู่ ตุ่มๆจี้ๆนิดหน่อยคือเขาครับ นี่ เนาะ ดอกหนึ่ง พูนดอกหนึ่งอยู่ในในบ้าน หมุนอีกระเบิดครับนี่ อืม นี่ครับนี่เนี่ยเนาะ โอ้ยนี่เนี่ย บ่ได้มีดมาตัดขานำนะครับ ดอกซ้ำนี่ละ โอ้ยปีดอกหนึ่ง โอ้ยกำลังตุ่มๆงามๆนี่ อุ้มนี่สามดอก สามพูนบานนี้อีกดอกหนึ่งอยู่ในในพุ่นบาน โอ้ยหาทางหมุนก่อนโอ้พุ่นโอ้ยหลายดอกอยู่ พอหลายดอกอยู่ครับอาจจะ เนี่ยมันบ่ชัดเด้อพนมันมืด โอเคครับ โอ้นี่อยู่ใกล้ๆนี่ ใกล้ๆเลย โอ้ โอ้ยพี่ดอกนึง อุ้ย นี่ครับดอกนึงโอ้ยคันแนมบ่เห็นอีหลีแนมแนมบ่คักคักอีหลีบ่เห็น โอ้ตื่นเต้นหลายมีแต่พอดอกงามๆตุ่มๆงามๆ หม้องนี้อีกสามดอกพูนบัดอีกอยู่ในในก็มี สองหม่องหม่องละสามดอกแล้วบัดนี้ หาวิธีหมุนเข้าไปครับอยู่ในใน สองดอก งามเลย หมุนเข้ามาได้แล้วนี่จัดการเลยบัด ครับ พูนดอกหนึ่ง โอ้ยเตะจนสุดแขน อืม เออหมุนกลับออกมากับพออีก นี่ก็มันเกิดดอกน้อยๆเนี่ย ครับ ดอกน้อยๆแม่นมื้ออื่นสิพอดีอยู่ ถ้าถ้ามื้ออื่นบ่ได้ดอกครับเดี๋ยวเขามาเก็บนำก้น นี่ครับอุ้มนี่ว่างหัน หลายดอกอยู่เด้ ตะกร้าอยู่ทั้งนอก
แล้วเคยได้ก็จำได้อยู่
หลายๆค่ะ มาเบิ่งอุ้ม
อืม
ที่เขาต่อไปหันต่อต้นแสงมันว่าพี่ไอ้
เราได้แน่ล่ะ
บ่นี่นี่อยู่ทั้งเฮาก็สิออกมาแหม
มาลงเลย
หวานถ้าเราเสียวมาแล้วเขาก้อนเฮาจะสั่น
สรุปแล้วมีแต่ผู้มันหมานอยู่ดอก
เราได้บ่หลาย
บู๊นี่แหละถุงถุงนี่นะยาย
เออว่างหันนี่ล่ะหมุนอุ้มว่างหัน
อุ้มเดียวได้จักดอก
สิบกว่าดอกนี่ล่ะนับเบิ่งมึง
ได้หลายซ้ำของข่อยเอาโลด
อุ้มเดียวสิบก็ดอก ไง อุ้มเดียวสิบก็ดอกไง
นับเบิ่งมึงมีจักดอก
อืม บ่แม่นอุ้มเฮาไปเขาที่หลังเล่านั่นบ่
หนึ่ง
แม่นบ่พี่ไอ้
บัว
สอง สาม
อืม
สี่ ห้าอุ้ย หก เจ็ด แปด
อืมดอกงามค่ะ
เก้า สิบ สิบเอ็ด
บุ้ย
สอง
บุ้ย
สิบสาม
เอาแล้ว
สิบสามดอก
หนึ่งสามหนึ่งวันนี้
อุ้มเดียวสิบสามดอก
<laughs>
อุ้มเดียวสิบสามดอก
เออว่าให้แมงบ่งว่าย
หลายใส่ สิบสามดอกอุ้มเดียว
นั่นกระดึบกระดึบอยู่นั่น
สีไหนอ๋อ
นี่ไง
ที่ได้หอดเฮ็ด
เออ
ดอกตุ้มๆ
หูหนู ที่เฮ็ดหูหนูก็ได้
อืม
เฮ็ดหูหนู
โอ้เห็ดหูหนูได้หลายป้องกันมะเร็งกัน
หัวได้หลาย
นี่แหละครับคือผลงานมื้อนี้ครับล้นถาดเลยครับมื้อนี้ มีแต่ดอกตุ้มๆงามๆแหละครับเนื้อแน่นๆ
บอกอีพ่อเอาไปแกงจาก
หลายอยู่ครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ ครับ รอชมคลิปต่อไปครับ